สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สูตร สอง ตัวแอดมินไม่ได้ลงนะครับผม แอดมินลงให้เฉพาะ เลขรับสายด่วนนะครับผม แอดมินลงไม่ทันสำหรับแนวทางเลขรับสายด่วนนะครับผมเข้า สามเจ็ด นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก สำหรับสูตร สอง ตัวเด่นนะครับผม เลขในตารางจะมี เก้า ห้า สอง สี่ สาม หนึ่ง นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สอง นะครับผม แล้วก็ สาม สำหรับ สองนะครับมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า และก็ สอง แปด สำหรับ สาม นะครับผม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด และก็ สาม เก้า สำหรับเบิ้ลนะครับผม สอง สอง สาม สาม แล้วก็ เก้า เก้า สำหรับ สาม ตัวนะครับผมจะมี สี่ ห้า หนึ่ง เป็นชุดวินนะครับผม ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ดสองสี่ สองสามห้า แล้วก็สามสองเก้า สำหรับตัวเด่นนะครับผมมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่นะครับผม สำหรับสามมีสามสี่ สามห้า แล้วก็สามเก้า เบิ้ลสอง สอง สาม สามนะครับผม สามตัวสี่ห้าหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง เจ็ดสองสี่ แล้วก็สามสองเก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ